สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับนั้นมีรถเข้าใหม่หนึ่งรายการนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L3608 นะครับจดทะเบียนปี 53 ครับคันนี้ได้อุปกรณ์นะครับใบมีดดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพรวนด้านท้ายนะครับตัวนี้ค่าตัวนะครับรวมจัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับอยู่ที่ 285,000 บาทครับ 285,000 บาทรถตรวจเช็คปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับเดี๋ยวนัดพาดูสภาพรอบคันนะครับก่อนรีวิวการทำงานนะครับตัวนี้ก็มีการปรับสีนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่แถมท่อซิ่งนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับฟรี1คู่นะครับตัวนี้นะครับหน้าใบดันดินเต็มนะครับ สลักเกจหน้าแน่นๆนะครับตีบูทให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ บูทคานนะครับตีให้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ก็เช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับกรองเครื่องกรองไฮให้เรียบร้อยนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะใหม่นะครับเบาะหุ้มใหม่นะครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,408 ชั่วโมงนะครับ 1,408 ชั่วโมง ท่อนคลัตช์ต่างๆนะครับสวยเดิมนะครับสวยมากนะครับก็เก็บสีใหม่รอบคันครับ ยางหลังนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 90% นะครับเป็นยางของโอตานินะครับ สีสันนะครับระบบไฟสปอตไลท์ต่างๆนะครับตรวจเช็คเก็บให้เรียบร้อยนะครับหางนะครับเกาะเป็นหาง5นะครับใบเต็มๆนะครับทั้ง5ลูกนะครับ คลัตช์ท้ายใหม่นะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยนัดจัดเก็บเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสลักแขนยกนะครับ สลักหูลากนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เกลียวเร่งซ้ายขวานะครับปรับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถจอดอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับลูกค้าสามารถโทรสั่งจองออนไลน์หรือว่าทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็ MAX นะครับแล้วก็ 0918611191 นะครับเบอร์โทรก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับทั้ง2เบอร์ที่ 0918611191 อีก1เบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับเชิญชมรีวิวการทำงานนะครับ ของไฮครับ ลูกหมากนี่แน่นนะครับ เพราะว่ารถตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็แถมท่อซิ่งนะครับ แล้วก็ น้ำนะครับการันตีว่าน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่มีหลวมไม่มีไอนะครับ ตัวนี้นะดูน้ำก่อน ไม่ดันนะครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องก็ ยังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับเดิมๆนะครับ มาดูชั่วโมงการทำงานนะครับ 1,408 ชั่วโมงนะครับ ไมล์แท้ขึ้นปกตินะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ L3608 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับ ร้านรถของเรานะครับ อยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตัวนี้เช็คสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับ การันตีคุณภาพก็ประมาณสัก 80% นะครับ เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ